โอ้ย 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 ถ้าจะขนาดนี้นะคุณนะ ไม่ตาย เออไม่เป่า ไม่มีคนไม่น่าจะมีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลิกทำ เลิกทำ YouTube หรอ คิดว่าคงไม่แล้ว คิดว่าคงทำต่อนะฮะ แต่คงไม่ใช่เกม pubg Mobile นะ ทำทุกเกมตามอารมณ์
I need a mag.
เพื่อน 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 <laughs> เล่น
Enemies ahead!
เล่นคนเดียวเหงาบ้างไหมจากความรู้สึกไม่เลยครับผม
Not a problem.
เมื่อก่อนก็เล่นเล่นเกมเล่นคนเดียว
Enemies ahead!
เล่นโดตา อืมก็เก็บ rank คนเดียวเมื่อก่อนมันเป็น
Okay.
rank solo ที่ไม่ใช่แบบว่าพาเพื่อนไปแล้วจะได้ rank เดียวกันโซโล่คือโซโล่ก็คือต้องไปคนเดียว ติดมาจากตรงนั้นก็เลยไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนเพราะเราอยากได้ rank solo
Enemies ahead!
ไม่เหงานะเพราะช่วงที่ไปเล่นเกมช่วงที่แบบค่อนข้างติดเกมแล้วก็กำลังสนุกกับเกมมากๆมัน มันเป็นเหมือนการเรียนรู้มากกว่า ก็คือ เราสุ่มไปเจอเพื่อนในทีมก็คือก็ ก็เหมือนเจอเพื่อนไหมก็มีเพื่อนเล่นด้วย เรียนรู้การเล่นของแต่ละคนเข้าไปเจอแบบแตกต่าง มันเป็นสีสันนะเราบางบางทีเราไปเจอเลยคนเล่นแปลกๆแล้วเขาเล่นเก่งมากมันก็สนุก
Form up on me. Enemies ahead!
อืม ยังไม่หมดเหรอ เออ กดปุ่มยิงไม่โดนตลอดเลย อืมคนละตี้กับคนที่วิ่งมาเหรอ What ว่าแต่เพื่อน เพื่อนไม่บุกเหรอครับ วิ่ง หมดแล้วเพื่อน สนุกดี โอ้ยคันหัว ครับพี่เช็ค พี่เช็คกลัวเมียไหมฮะ ครับทุกวัน เฮ้ย หึ อะไรอะขาใคร ไอ้พวกชอบใส่กางเกงแดง อ้าวสโมคขึ้น ลุยสิ อยู่ทางนี้เพื่อนอยู่ทางนี้ ไปเป็นเพื่อนผมหน่อย โอ้ย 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 อ้า ถ้าจะขนาดนี้นะคุณนะ อุ้ยเขาคมนะ อุ้ย เอ็ม เค ตีนี้โหด เราจะไม่ยุ่ง นะจ๊ะ อืม ไม่ได้ดิ คอยตรงนี้สักพัก ดูเหมือนเวสสองจะโดน นั่นไง เวสสาม ไอตัวแย่งหมวก เขานั้นโดนยึด ซ้ายว่าไง เขายิงกับอีกตี้เหรอ วงอยู่กับเขาฮะ อ้าว ตรงนั้นก็มี ถ้าตรงนั้นเพื่อนตายแล้ว ตีนี้ไปไหนแล้ว เหลือสองคน แล้วอีกคนนะ โอเค เย้ ชึบชึบ